เห็นไซส์ยักษ์ๆแบบนี้โลละหกสิบบาทเท่านั้นนะคะทุกคน ที่นี่เทศกาลงานกินปลาเขื่อนลำตะคองค่ะ จะจัดขึ้นวันที่หนึ่งถึงวันที่เจ็ดกันยายนนี้นะคะทุกคน รีบมากันเยอะๆนะคะ ปลาตัวใหญ่มากค่ะ แอดได้มาสามตัวค่ะ คิดว่าจะเอาเตาที่ไหนเผายังไม่รู้เลยนะคะทุกคน บรรยากาศงานก็จะมีดนตรีมีอาหารมาขายนะคะ แล้วก็มี เอ่อ การแสดงมีโอ้หลายอย่างนะคะทุกคน แล้วก็รอบๆบรรยากาศก็ประมาณนี้ คนเยอะมากๆ ทุกคนก็ต่างมาจอดรถบางคนก็มาแคมปิ้งกันที่นี่นะคะ มาซื้ออาหารแล้วก็ซื้อปลามาทานกันที่นี่ ปลาแบบปลาเผาสำเร็จรูปก็มีนะคะ แต่ว่าเราอยากจะมีกิจกรรมทำกันในแคมป์ค่ะ เราก็เลยเลือกที่จะซื้อปลาสดมาค่ะ แล้วเราก็เอามาล้างทำความสะอาด แล้วก็พอกเกลือนะคะ ง่ายๆค่ะ แล้วก็เผาไปเลย น้ำจิ้มก็ฝีมือน้องบุ๋มของเรานั่นเองค่ะ อร่อยเด็ดเจ็ดย่านน้ำค่ะ หิวนะคะพี่เอก็จัดบะหมี่แห้งไปก่อนเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วปลาเผาของเราค่ะ ทุกคนว้าวมาก บรรยากาศแคมป์ของเรานะคะ เดอะแก๊งของเราวันนี้มีประมาณสี่คันค่ะ ห้าคันค่ะทุกคน ประมาณนี้ค่ะ อบอุ่นน่ารักเป็นกันเองเหมือนเดิมค่ะ